โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายท็อปเทนนะกับเกมที่คุณรับชมอยู่ตอนนี้คือ FIFA Online 3 นะครับวันนี้ก็ได้ข่าวมาอีกแล้วฮะว่ามีแพ็ค W06 ครับ มา ผมก็นี่ตัวร้อนตัวสั่นฮะ อยากได้ฟิโก้เชฟชิงโก้ ก็ไปดูกันดีกว่าฮะนี่เข้าไปที่ shop เลยได้ตอนนี้เขาก็เพิ่มโหมดใหม่นะ live mode นะ ผมยังไม่ได้ไปลองค่อยลองกัน โอเคนี่กี้นะเพชรเกตนี่ว้าว ผมจะซื้อ2แพ็คนะครับที่มันออกมาเนี่ยอ่ะผมซื้อแพ็คนี้ก่อน แล้วก็จะเหลืออีก200 200แล้วก็ซื้อแพ็คนี้ บ้า เฮียมา โอ้โหแบบมานี่เราก็จัดเลยเซิร์ฟเปิดเราก็จัดเลยนะไม่รีรอโอ้โห แม่งได้เงินกูคุ้มละแค่เนี้ยพอละ <laughs> กูพอละได้เงินคุ้มละ <laughs> รอเล่นฮะมาเราจะเริ่มต้นที่อะไรดีอู้มีเยอะแยะแล้วว่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้หมด เฮ้ยอ๋ออัปเดตใหม่ เดี๋ยวเราจะเปิดให้หมดกันนะฮะโอเคเปิด300ก่อนแล้วกัน ใช้สูตร15ตัวครับ <laughs> ไม่เอาเอา10ตัว <laughs> ไอ้เหี้ยใช้สูตร15ตัวไอ้คลิปก่อนนี่แม่ง คือแบบ เสียดายสัตว์อะฮะ มา ใบแรกเลยเปิดสักราช ห้อง เปิดสักราชอีกใบ โอ้โห ได้คู่ตีบวก นะครับมาต่อไปฮะ10ตัวครับสูตร10ตัว สูตร10ตัวสูตร10ตัวเราต้องได้ ได้สัก 40M อย่างเงี้ยเป็นต้นไปเนี่ยผมแบบ กราบตีน GM เลยทำตรงนี้มาใบแรก โอ้โห 40M 59,000 ปะ เฮ้ยโอ้โหตกใจมีแสง <laughs> โอเคช่างมันครับนี่เลยฮะใครแม็กเราเหลืออีก3ใบนะฮะอ่ะ มาเลย10ตัวเหมือนเดิมครับ ครบร้อยน่าจะมีแบบลิ้นลุ้น40อง 40M อะไรทำนองนี้เนาะ ได้มานี่ผมแบบลั่นบ้านเลย มาครับใบแรกครับร้อย เอชิโคครับมาแล้วฮะประเดิมตัวแรกครับ ใบที่2วีดาวีห้า ไอ้ยะ ใบที่3ใบสุดท้ายขอนะ โอ้ ตายแล้ว ตาย มาเฮ้ยยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเฮ้ยอันนี้ผมจัดสัก5ตัวแล้วกันเพราะแม่ง มีสิทธิ์เราไม่ได้ตังค์เลยนะ มีสิทธิ์จะเจ๊งแววเจ๊งมาเลยครับ50ขอนะขอ เชฟชิงโก้ก็ได้ อินซากิก็ได้ยิ่งดี เฮ้ยโอ้ตอเลสโอ้โหพระเจ้าโอ้โห คือกูต้องดีใจไหม <laughs> เฮ้ยยังไม่แน่ครับตอเลสมาครับเดี๋ยวเพิ่งโดดสรุปครับเรายังมีแววเจ๊งอยู่5ใบเหมือนเดิมโอ้ โห ขอนะขอตัวอะไรก็ได้ลูกงลูก้าโทนุงกูโทนี่ขอเถอะ30แล้ว30แล้วนะขอนะขอนะ เฮ้ยกูไปเปิด top 50ดีกว่าวะ <laughs> แม่งแววเจ๊งมันมาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยครับ ก็ยังไม่หมดเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารนะเผื่อไอ้พวกนี้อาจจะ มีอะไรดีขึ้นมาได้แบบได้ top 10 06แล้วตอนนี้ โหแม่ง20เท่าไหร่วะ20ก็ประมาณ26เสร็จปุ๊บก็ได้มาล้านอีก2ใบก็28แล้วก็น่าจะ ยังไม่หมดนะเดี๋ยวค่อยไปนับอีกที ก็น่าจะเจ๊งนะฮะจุดๆนี้ ผมว่าน่าจะเจ๊งเลย ถ้าเกิดไม่นับรวมไปพวกนี้ด้วยนะหู ไม่เคยได้แตะเวอร์เบคไงอะ จริงๆเลยไม่เคยได้แตะเลย นี่ 3M 3M 1M เป็น 4M 4M ใช่ไหมครับเราก็เข้าไปในทีมเรา เสร็จปุ๊บเราก็มาดูข้างล่าง ตรงนี้ก็นี่ อิเนสตาไม่ใช่นี่6ล้านก็เป็น26ล้าน26ล้านบวก8เดี๋ยวนะ บวก1 2นี่3 4 26บวก4ก็เป็น 30M บวกอีก1ก็เป็น 31M มาบวกกันดีกว่า บวกเลยอย่าเลยรอโธ่ ติดแน่ติด ติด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 นานมันช่างจ้าแล้วเหลือเกินโอเคกูคุ้มแล้ว <laughs> ก็เป็น30น่าจะเป็น30กว่า30เท่าไหร่วะ ก็บวกอีก 2M อ่ะ ก็ เมื่อกี้ได้ เท่าไหร่วะ20เอ้ย31มั้ง31บวกอีก2ก็เป็น33ดูดิ ก็แววค่อนข้างเจ๊ง <laughs> เจ๊งเลยด้วยซ้ำเกือบเจ๊งเลยด้วยซ้ำก็ถ้าเกิดไม่ได้ตอนเลสมาก็เจ๊งฮะ โอ้โหแพ็คนี้แม่งมาทำกูปวดหัวแกหัวร้อนนะหัวร้อนอีสปอร์ตนะครับยังไม่รวมเปิดไอ้2ตัวนี้นะ แม่งได้ XI มา <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด Subscribe นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์นะฮะแชร์บรวยนะฮะเพราะผมนี่ เซียนนะครับผม เซียนแปลว่าอะไรวะช่างแม่งนะฮะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ